จริงๆขออนุญาต พูดใน2มิตินิดนึงนะคะ มิติแรกที่เรา พูดถึงตัว diversity ของคณะกรรมการก่อนนะคะในมุมของบริษัทเอง KTAM เองแล้วก็ในมุมที่เราเป็น Fund Manager นะคะว่าเรามองในเรื่อง ESG แล้ว development ของเราเป็นยังไงบ้างในอุตสาหกรรมนะคะถ้าเรามาพูดในแง่ของมิติของบริษัทเองเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่เราเป็นกึ่งๆหน่วยงานของรัฐเนี่ยเรื่องของ diversity นี่มีความสำคัญเรามี skill matrix ของคณะกรรมการอยู่แล้วนะคะที่เราดำเนินการมานานแล้วแล้วเรา เหตุผลที่ทำงานเพราะว่าต้องการให้เกิดความกระจาย จริงบอกว่าบริษัทจัดการกองทุนเนี่ยเป้าหมายหลักจริงๆคือเราต้องการกระจายการลงทุนนะคะพอกระจายการลงทุนแล้วเนี่ย มันก็เป็นการอะไรที่เรามองว่าเป็นการ balance portfolio นะคะเช่นเดียวกัน คุณสมบัติของคณะกรรมการบริษัทเองเนี่ย มีความสำคัญกับองค์กรมากโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นการเงินอย่างเรานะคะวันนี้เราถูก govern หรือเราถูกจัดการด้วยสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แม้กระทั่งตัว กฎหมายหลายๆกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้น หากบอร์ดมีกระจุกตัว จะทำให้เรามองไม่ครบ360องศานะคะปัจจุบันการที่บอร์ดมีกระจายคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจริงๆต้องบอกว่าเราไม่เคยมี บอร์ดที่เป็นผู้ชายล้วน ในที่ผ่านมานะคะจะต้องมีผู้หญิงอยู่ในนั้นอยู่สม่ำเสมอนั่นคือคุณสมบัติในส่วนบอร์ดของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะทำให้เห็นว่า มันไม่ใช่กระจายแค่ gender นะคะแต่กระจายเรื่องอายุปัจจุบันนี้เราก็มีอายุที่กระจายกันออกไป ตามระดับเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองเด็กกับผู้ใหญ่ที่อาจจะมองไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เรื่องการศึกษาหรือว่าความเชี่ยวชาญเราเชื่อว่าบุคคลคนเดียวกันเนี่ย ไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมด นะคะทุกคนไม่สามารถเก่งไปได้ทุกคนทุกประเภทของความองค์ความรู้เพราะฉะนั้นการกระจายเนี่ยเราจะทำให้เราได้ ครอบคลุมในมิติของความเสี่ยงขององค์กรนะคะความเสี่ยงการลงทุนของลูกค้าและความเสี่ยงในหลายหลายมิติเพราะฉะนั้นนั่นคือองค์ประกอบที่เป็นความสมบูรณ์ในแง่ของมิติของคณะกรรมการนะคะคราวนี้พอเรามาดูในเรื่องของ การลงทุนนะคะต้องบอกว่าเรามีเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของ ESG มานานแล้ว นะคะแล้วก็ปัจจุบันเองเราก็มีกองทุนที่จริงๆต้องบอกว่าเติบโตมาจาก Good Governance Corporate Governance ก่อนนะคะที่ทำร่วมกับสมาคม แล้วก็ปัจจุบันเรามีกอง ESG ซึ่งเป็น Passive Fund แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณสมบัติหรือว่า criteria ในการทำ ESG เราต้องมานั่งคุยแล้ววิเคราะห์เชิงลึกว่าเหมาะสมกับเราแค่ไหนกับบลจ.แค่ไหนในการลงทุนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า stepping stone ในการบริหารจัดการกองทุนที่เรามี offer ให้กับนักลงทุน เราไม่ได้ดูแค่ว่าเราจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็น trendy ในเรื่อง ESG แต่เราต้องดูองค์ประกอบ2อย่างเป็นหลักนะคะผลตอบแทนที่นักลงทุนควรจะได้รับกลับไป แล้วก็ในเรื่องของการที่ดูแลโลกหรือดูแลสภาพแวดล้อมสังคมไปพร้อมๆกัน คราวนี้พอเราดู2องค์ประกอบนี้เราจะพบว่าการลงทุนใน ESG เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยถือว่าให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า กับเงินลงทุนของนักลงทุนจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราดูแลมาโดยตลอด ปัจจุบันในอนาคตก็ตามนะคะว่าเรื่อง ESG investing เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เราจะเลือกกองที่ขึ้น shelf ของเราเนี่ยสับเป็น global market เราก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการดูคุณสมบัติกรรมการ ความสมบูรณ์ของบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุการศึกษา ประสบการณ์ แล้วก็ gender เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้คัดกรองกองทุนที่เราจะเอาขึ้น shelf สำหรับการลงทุน สมมุติว่าเรามาพูดในเมืองไทยนะคะ เวลาเราวิเคราะห์ในฐานะที่เป็น fund manager เราดูบลจ.ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อย่างไรบ้างนะคะ เรื่องสำคัญเนี่ยเราก็กรรมการเป็นเรื่องหนึ่ง เราจะพบว่ากรรมการมีส่วนสำคัญ tone from the top ที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะธุรกิจบางธุรกิจถูก disrupt ง่ายมาก แล้วเราก็เห็นไม่อยากจะพูดถึงว่าชื่อบริษัทอะไรนะคะ แต่เราเห็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมของเรามาแล้วว่า เคยเป็นใหญ่ในอุตสาหกรรม เคยเก่งฉกาจเคยสามารถทำกำไรได้มหาศาล แต่วันหนึ่งที่ถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยี หรือถูก disrupt ด้วยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย สามารถล้มทั้งยืนได้เลย นะคะ หากไม่มีการปรับตัว tone from the top ไม่มานะคะ บริษัทเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะ sustain ได้ วันนี้เนี่ยบลจเอง เวลาเราเลือกลงทุน เราต้องคำนึงถึง sustainable มากๆนะคะว่าบริษัทนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน เราไม่ได้แค่ว่ามองว่าวันนี้พรุ่งนี้ลงทุนจบกัน แต่เรามอง time frame ในการลงทุนที่คิดว่ามีนัยสำคัญต่อผลตอบแทนที่จะ turn out ให้กับนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการองค์ประกอบของกรรมการเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเราเห็นหลายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง good governance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ social หรืออะไรก็ตามที่ take care ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายของกรรมการ และก็ความเชี่ยวชาญของคณะกรรมการที่สามารถ ผันตัวเองจากธุรกิจเดิมไปธุรกิจใหม่ได้หรือเปล่า เหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบที่เวลาเรานั่งวิเคราะห์หรืออะไรก็ตามเรานำมาเป็นองค์ประกอบรวมที่เป็นการตัดสินใจลงทุนในแต่ละบริษัทที่เราเลือกลงทุนนะคะ จริงๆเราก็บอกว่าดีใจมากที่เวลาเราดูportfolio ของเราแล้วเนี่ย universe ของเราเองอย่างน้อยเนี่ยคณะกรรมการที่เป็นผู้หญิง ไม่ต่ำกว่า 20% ของ portfolio ที่เราดูแลทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ถือว่ากรรมการที่เป็น gender เนี่ยเราได้ดูแลในระดับหนึ่งแล้วในการบริหารจัดการกองทุนให้กับลูกค้านะคะให้กับนักลงทุนของเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยถามว่าถึงแม้จะเป็น voluntarily เนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยนะคะ เราเอาเข้ามาอยู่เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน เรื่องเหล่านี้ไม่ได้น้อยลง แต่จะมีมากขึ้น over the period นะคะ เพราะเราเชื่อว่า บริษัทที่เราเลือกลงทุนวันนี้เราไม่ได้โฟกัสแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เราไม่ได้โฟกัสแค่ financial ด้วย เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนพัฒนามาถึงจุดหนึ่งแล้วล่ะ ว่าเราต้องการผลตอบแทนที่ให้การเติบโตกับนักลงทุนพร้อมๆไปกับการดูแลสังคมนะคะ ดูแลในหลายๆมิติ การที่ดูแลไม่ได้หมายความว่าเป็น cost ที่มากขึ้นนะคะ แต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าการดูแลในเรื่องนี้เนี่ยหรือการกระจายของบอร์ด การกระจายในเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญเนี่ย เป็นส่วนช่วยทำให้เกิด sustainable ของการลงทุนจริงๆนะคะเพราะว่าตัวอย่างที่เกิดขึ้นมีมากมายแล้วเราเห็นมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการตัดสินใจในการลงทุนของบริษัท KTAM อย่างเราในการเลือกที่จะลงทุนนะคะเพราะฉะนั้น gender เนี่ยหนีไม่พ้นมันจะต้องอยู่ในนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าเราจะเลือกเฉพาะกองทุนที่ เราคิดว่ากองทุนทุกกองทุนมีนโยบายหลากหลายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกองทุนที่โฟกัส on ESG corporate governance อะไรก็ตามที่มีเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือในอนาคต เหล่านี้จะต้องเป็น มีองค์ประกอบที่สำคัญในเรื่องนี้เป็นปัจจัยที่เราคิดว่าต้องคำนึงถึง และเราก็ใช้เป็นตัวประกอบที่สำคัญในการเลือกลงทุนจริงจังในปัจจุบันค่ะ ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ